ความสวยสดงดงามนะครับ ความสุนทรียะนะครับ จะเกิดขึ้นกับธรรมชาตินะครับ และวันนี้นะครับ รายการเพียวทีวีนะครับ เราจะพานะครับมาชมซึ่งนะครับ พระธาตุนะครับศรีรัตนะนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ บริเวณหน้าพระธาตุก็จะมีนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บูชาก็จะทำให้นะครับ การงานการเงินดีขึ้นนะครับ เกิดสิริมงคลในการดำเนินชีวิตนะครับ และเราก็เดินมาดูเนาะบริเวณพระธาตุซึ่งจะมีความสวยงามนะครับ หาดูได้ยากนะครับ และถ้าใครมาไหว้นะครับ ก็จะนะครับ เกิดความนะครับ ตระการตาเป็นอย่างยิ่งนะครับคำไหว้พระธาตุนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าพระธาตุนะครับ พยายามถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นไปนะครับกราบไหว้สักการะด้านบนนะครับ ข้างล่างก็สักการะได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ บริเวณวัดกกข่าวนารามเป็นบริเวณที่มีความสวยงามนะครับ หญ้ามีการตัดครับ มีการแต่ง มีการทำความสะอาดนะครับ ซึ่งบริเวณพระธาตุนะครับทำความสะอาดสวยสดงดงามนะครับ การดูแลเป็นอย่างดีนะครับ และมุมขวานะครับ มุมขวาก็จะเห็นซึ่งนะครับ พญานาคนะครับ ปู่นินการนาคราชนะครับ แล้วก็น้ำตกสวยๆนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ ก็จะมีเหล่าปลาแหวกว่ายนะครับ เป็นปลาคาร์ฟซึ่งมีความสวยงามนะครับ